ป้าพี่น้องพาเบิ่ง บักน้ำ น้ำเต้าที่เราปลูกไว้ หันดกคักอีหลีเด้พี่น้อง ดกแบบ โอ้โหแบบ ให้พี่น้องเบิ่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 ง เห็นกันสาบลาบเลย ดกบ่พี่น้องเนี่ย นี่ขนาดเมื่อวานนี่เก็บไปแล้วเด้เมื่อวานนี่ เมื่อวานเก็บไป หลายเติบแล้ว อันนี้ชุดนี้ออกมาใหม่ เห็นอยู่ นี่ถึงหัวก็มีเลยนี่ เดี๋ยวถึงหัวอยู่นี่ก็มีมันน่ะ ดกคัก แบบกองเดียวอ่ะ อันบังเดียวน่ะเป็นสิบสิบกว่าลูกสิบยี่สิบลูกเลยอ่ะ หม้องเดียวอะพี่น้อง ยังดกเลย โอ้โหสุดยอดมากเลย ดกคัก น้ำเต้าเด้อจ้า สวยงามมากเลย